สวัสดีครับ ผมลักไก่ channel นะครับ วันนี้ผมมีเทคนิคเล็กๆน้อยๆมาฝากเพื่อนๆที่ขับ Delivery นะครับ พาไปตั้งสแกน คิว อาร์ Code นะครับ ให้มันเป็นภาพพักหน้าจอเวลาลูกค้าโอนเงินนะครับ จะได้ไม่เสียเวลา เวลาทุกคนไปส่งของส่งอาหารนะครับ ลูกค้าชอบโอนจ่าย แล้วก็บอกเป็นหมายเลขบัญชีหรือพร้อมเพย์นะครับ ถ้าสะดวกสุดไวสุดก็เป็นสแกน คิว อาร์ Code เดี๋ยววันนี้ผมพาไปตั้งค่าภาพสแกน คิว อาร์ Code ให้มันเป็นภาพพักหน้าจอนะครับ พอลูกค้าจะโอนให้เรานะครับ เราก็บอกสแกน คิว อาร์ Code นะครับ กดแบบนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูการตั้งค่ากันครับ ของผมนะครับจะใช้เป็นโทรศัพท์ iPhone แต่ถ้าเป็น Android นะครับ การตั้งค่ามันก็จะคล้ายๆกันนะครับ ให้เราเข้าไปแอปธนาคารนะครับ ของผมจะใช้เป็นกสิกร เพื่อนๆใช้ธนาคารไหนก็ไปดาวน์โหลด คิว อาร์ Code ของธนาคารนั้นนะครับ ให้เราเข้าไปสแกนจ่ายหรือรับนะครับ คิว อาร์ Code รับเงินนะครับ เราก็ทำการบันทึก พอเราบันทึกเสร็จนะครับ ให้เราเข้าไปการตั้งค่า เลื่อนลงมานะครับ ภาพพื้นหลัง เลือกภาพพื้นหลังใหม่นะครับ เราก็กดรูป คิว อาร์ Code นะครับ ตั้งค่า เราจะตั้งค่าเป็นตั้งค่าหน้าจอล็อกนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ เนี่ยมันจะเป็นแบบนี้นะครับ อย่าลืมเอาไปทำตามดูนะครับ กระชับเวลาสะดวกทั้งเราทั้งลูกค้านะครับ ก่อนจากกันนะครับ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์นะครับ กด Subscribe ให้ช่องลักไก่ Channel นะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ